สรุปตารางคะแนนเจลีกญี่ปุ่น ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ก่อนเกมนัดที่ สามสิบหก อัปเดตประจำวันพฤหัสบดีที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับ หนึ่ง คาชิมะแอลเลอร์ส มี หกสิบเจ็ด คะแนน อันดับ สอง คาชิวะเรโซ มี หกสิบหก คะแนน อันดับ สาม เกียวโตซังงะ เอฟ ซี มี หกสิบสอง คะแนน อันดับ สี่ วิสเซลโกเบ มี หกสิบสอง คะแนน อันดับ ห้า ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา มี ห้าสิบเก้า คะแนน อันดับ หก มาชิดะเซลเวีย มี ห้าสิบเจ็ด คะแนน อันดับ เจ็ด คาวาซากิฟรอนทาเล่ มี ห้าสิบหก คะแนน อันดับ แปด อุราวะเรดไดมอนด์ มี ห้าสิบสาม คะแนน อันดับ เก้า กัมบะโอซาก้า มี ห้าสิบสาม คะแนน อันดับ สิบ เซเรโซโอซาก้า มี สี่สิบเก้า คะแนน อันดับ สิบเอ็ด เอฟ ซี โตเกียว มี สี่สิบห้า คะแนน อันดับ สิบสอง อวิสปาฟุกุโอกะ มี สี่สิบสี่ คะแนน อันดับ สิบสาม ชิมิสุเอสพอลส์ มี สี่สิบสี่ คะแนน อันดับ สิบสี่ โตเกียวเวอร์ดี้ มี สี่สิบสอง คะแนน อันดับ สิบห้า ฟากิอาโนโอกายาม่า มี สี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบหก นางโงย่าแกรมพัส มี สี่สิบ คะแนน อันดับ สิบเจ็ด โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส มี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับ สิบแปด โยโกฮาม่า เอฟ ซี มี สามสิบสอง คะแนน อันดับ สิบเก้า โชนันเบลมาเร่ มี ยี่สิบหก คะแนน อันดับ ยี่สิบ อัลบิเร็กซ์ นิงาตะ มี ยี่สิบสาม คะแนน ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสรุปตารางคะแนนเจลีกวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ